วันนี้สุกี้พาคุณผู้ชมไปติดตามภารกิจของ CPF ค่ะ ในการเดินหน้าส่งอาหารคุณภาพปลอดภัย ซึ่งเป็นอาหารพร้อมทานให้กับทีมแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ ในการดูแลผู้ป่วยโควิดระลอกใหม่นะคะ ซึ่งก็มีทั้งโรงพยาบาลหลักต่างๆ และโรงพยาบาลสนามทั่วประเทศเลยค่ะบรรยากาศโดยภาพรวมจะเป็นอย่างไรนั้นตามสุกี้มาเลยค่ะ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่ คงปฏิเสธไม่ได้ว่า แพทย์ พยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์ ต้องเสียสละทุ่มเทแรงกายแรงใจเป็นอย่างมาก เพื่อทำหน้าที่ดูแลรักษาผู้ป่วยโควิดทุกวัน เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของสังคม และแทนคำขอบคุณนักรบชุดขาว CPF โดย CEO ประสิทธิ์บุญดวงประเสริฐ เดินหน้าโครงการ CPF ส่งอาหารจากใจร่วมต้านภัยโควิด -19 ที่ริเริ่มมาตั้งแต่ปี 2563 อย่างต่อเนื่อง มอบผลิตภัณฑ์อาหารพร้อมทานจำนวน 1,750 แพ็คให้แก่ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงยุวรีพิชิตโชค รองผู้อำนวยการ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย และรองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉันชายสิทธิพันธ์ รองคณบดีคณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ณ ศาลาทินทัศน์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย โดยมีอาหารคุณภาพปลอดภัยหลากหลายเมนูอาทิ เกี๊ยวกุ้งสับ ข้าวไก่ผัดชา ข้าวผัดไส้กรอก สปาเกตตี้คาโบนาร่า ข้าวน้ำพริกอกไก่ ข้าวกะเพราอกไก่นุ่ม และข้าวอบธัญพืชและไก่
ทีมแพทย์พยาบาลเองก็เป็นด่านหน้าที่ต้องรับ แต่ว่าการได้กำลังใจแล้วก็การสนับสนุนจากทุกภาคส่วนก็เป็นตัวช่วยเสริมเราอย่างยิ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากองค์กรต่างๆที่เข้ามา อันนี้ก็ต้องเรียกว่าเป็นความร่วมมือของคนในประเทศจริงๆค่ะ
ผมเชื่อว่าทุกคนเสียสละร่วมกันนะครับ แพทย์พยาบาลเสียสละช่วยในการดูแลท่านช่วยกันป้องกันไม่ให้มีการติดเชื้อมากขึ้น ผมว่าถ้าเราร่วมมือกันทุกภาคส่วนเราจะผ่านไปได้อย่างดีครับ
นโยบายของเครือนะครับแล้วก็ของ CPF เองนะครับตามที่ท่านประธานอาวุโสท่านประธานธนินนะครับได้กล่าวไว้นะครับท่านให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับโดยเฉพาะเรื่องของคุณหมอและพยาบาลนะครับซึ่งท่านมองว่าเป็นผู้ที่เสียสละที่สุดโครงการส่งอาหารจากใจต้านภัยโควิดซึ่งนี่ก็เป็นระลอกที่ 3 เราก็กลับมารวมกำลังพลของเราอีกรอบหนึ่งนะครับเข้าไปดูแลโรงพยาบาลต่างๆหวังว่าความช่วยเหลือของเรานะครับจะมีส่วนช่วยแบ่งเบาลดภาระบางส่วนให้กับทางโรงพยาบาลได้ครับ
ขณะเดียวกัน CPF ยังผนึกกำลังกับ CPI บริษัทในเครือ CP เติมเสบียงเสริมทัพโรงพยาบาลสนามปตอ.1 กองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานแจ้งวัฒนะ และสนามบินน้ำกรมพลาธิการทหารบก ในสังกัดโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะด้วย โดยมีพลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ รับมอบอาหารสำเร็จรูปพร้อมทานหลากหลายเมนูจำนวน 3,500 แพ็คจาก CEO ประสิทธิ์บุญดวงประเสริฐ พร้อมเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพและขนมขบเคี้ยวจาก CP Entertrade หรือ CPI ภายใต้โครงการ CPF ส่งอาหารจากใจร่วมต้านภัยโควิด -19
ใน 1-2 สัปดาห์นี้จะมีผู้ป่วยทั้งไม่มีอาการและมีอาการมากกว่า 1,000 คนที่นอนอยู่ในความรับผิดชอบที่โรงพยาบาลต้องดู ดังนั้นอาหารเนี่ยจำเป็นมากนะครับ เราทำไม่ทันทำไม่ไหวกำลังคนเราทุ่มลงไปในกับการปฏิบัติหน้าที่ ผมต้องขอบคุณเครือเจริญโภคภัณฑ์อย่างมากนะครับ
ก่อนหน้านี้บริษัทได้สนับสนุนอาหารพร้อมทานให้แก่โรงพยาบาลสนามเอราวัณ1 ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติบางบอน ศูนย์เอราวัณ โรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์ โรงพยาบาลสนามจังหวัดนนทบุรี โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย โรงพยาบาลวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โรงพยาบาลค่ายธนรัตน์อำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และโรงพยาบาลสนามมหาวิทยาลัยแม่โจ้รวมทั้งสิ้นกว่า 20,000 แพ็คและน้ำดื่ม 6,000 ขวด นอกจากนี้ยังสนับสนุนวัตถุดิบในการปรุงอาหาร ได้แก่ เนื้อหมูสด เนื้อไก่สด ไข่ไก่ น้ำดื่มและข้าวสาร ให้แก่โรงพยาบาลสนามในหลายจังหวัดทั่วประเทศ เช่น จังหวัดนครราชสีมา สระบุรี ลำพูน สมุทรปราการ และวัดสัมพันธวงศารามวรวิหาร CPF ในฐานะผู้ผลิตอาหารครบวงจรชั้นนำของไทย ได้ยึดหลักปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด -19 ด้วยความเคร่งครัดมาอย่างต่อเนื่อง เราขอเป็นส่วนหนึ่งในการแบ่งเบาภารกิจอันหนักหน่วงของทีมแพทย์ ได้อิ่ม อร่อย อย่างสะดวกรวดเร็ว ประหยัดเวลาและปลอดภัย เพื่อนำพาคนไทยทุกคนผ่านวิกฤตโควิดครั้งนี้ไปด้วยกัน สอดคล้องตามหลักปรัชญา3ประโยชน์ของเครือ CP ในการช่วยเหลือประเทศชาติและประชาชน ร่วมสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืน